สวัสดีครับ
วันนี้น้องกินอะไร
น้องกินมือ ยังไม่ได้
ปลาหมึก
ใช้มันเลย
กุ้ง
อู้
อันนี้อะไร
ฮะ
อันนี้อะไร
งา
หมู
งา
อ๋อเนื้อ โอเคเนื้อ มันเป็นอะไรลวกจิ้มบ่
ฮะ
ลวกจิ้มเหรอ
ให้น้ำจิ้ม
อ๋อลวกจิ้ม
น้ำจิ้มไม่ใช่จะจิ้มโอ๊ยน้ำเกินไปครับ
ใส่ตะไคร้ก่อนเนาะ
ฮะ ลงไปเลยชี่ ไม่หา น้ำเองโอ๊ยน้ำทำหนู
เดี๋ยวเลอะมือน้องไม่ต้องจับ
มือไหน
อ่ะ อ่ะ
เอาก่อนนะ เอาผักกินด้วย อยากกินผัก
ได้เลย
แครอท อยากกินผัก เอาไว้เอาไว้อันนี้หมดเลย
ไหน
ยังไม่หมดเลย
น้องกินไหมเนี่ย
โอเคหมดแล้ว
น้องกินไหม
ทีครับ
กิน กิน
จะเอาหมดแล้วเลย
หืม น้องกินตัวไหน
กินผัก
กินผัก
นมหมู นม นี่นมด้วย กินได้ต่อ
โอเค
ครับมีมาหมูครับแล้วนะ
หืม
มีมาหมู มีน้ำหมูครับมีตาโอ้ มีอุ้งของถามไม่หมดเลยมีมาหมูของเจมี่หมดเลยมีมาอู้ มีอู้ มีอุ้งมามือมาหมูโดดตรงนี้มาหมูโดดตรงนี้เองมาหมูตรงนี้เย้
กุ้งหมึกเหรอ
หนูตรงนี้ชื่อฉันคืออะไร ดอกไม้อร่อยตาม ครับ อร่อยอร่อยอร่อย
ใส่อะไรนะ
หายหายหายน้ำมือไขมันมือครับไขมันมือ
หมึก
น้ำหมูไม่ปิ้วปิ้วน้ำหมูตรงน้ำเจ๊หาน้ำตอหมูก็จะร้อนไม่เลย น้ำหมูไปโดน ลองร้อนนะ ลองร้อน
มันร้อนเหรอ
หมุนไปหมุนหมุนจิ้ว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 
ยังไม่ร้อนเลย
หมุนเยอะเลยหมดเลย โอ๊ยน้ำเจ๊ๆครับ เอ้ยหมุนแล้วไม่ตกเลยหมุนอีก ไปเยอะก็ยังถูกกด โอ้ย ไปครับ เอาเขาหมุนไปครับ ทำยังไงฮะ ไม่เยอะกว่าจังฮะ ไปเดินไปก่อนเอามาที่เอามา นั่นตัวแล้วโอ้ย ครับ ได้ไหมได้ แล้วเอาไม่ได้ได้
กำลังร้อนมันกำลังร้อน
มาได้แล้วร้อน โอเค ยังมีอยู่ เอามาให้น้องไม่เอาหมูครับเอาหมูมาหมูยายแค่ยายยังไม่ หูมามือชัว โอ้เอาอีกไหมอีกเอาหนูยายเอาหมู
สนใจดู
เคยเห็น 25%ขนาดนี้ไหม
วิธีการถอนเงินใน TikTok นะครับ ให้เราไปที่รูปเหรียญเลย รอโหลดแล้วมันจะเข้ามาหน้านี้ครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 4.8 บาท นะครับตอนนี้เราสามารถ ถอนได้ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยครับ จำนวนเงินขั้นต่ำนะครับ3 บาท โอเค พอหมูค่าหมูกระทะไหมเนี่ย3 บาท มันจะมีให้เลือกTrue Money กับ Banking หรืออะไรวะ พร้อมเพย์ครับมันจะมีให้เลือกเราเลือก2อย่างให้เรากด เพิ่มวิธีการถอนเงินนะครับกดเข้าไปเลย นี่ครับ ผมจะเลือกเป็นพร้อมเพย์นะครับ โทรศัพท์ก็ได้บัตรประชาชน ID กระเป๋าเงินก็ได้นะครับผมจะเลือกเป็น บัตรประจำตัวประชาชนนะครับเพราะว่าผมพ่วงไว้ ทดลองดูนะครับว่า เราจะเอาเงินออกได้ไหมโอเคครับใส่รหัสครับข้างล่าง ตรงนี้ผมปิดไว้นะ ใส่แล้ว การกรอกข้อมูลไม่ถูกต้อง ถอนเงินอีกครั้งให้เราถอนเงินอีกครั้งนะครับถ้าเราทำไม่สำเร็จเอาไหม3 บาท โอเคเราจะมีข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดถอนเลย กดถอน ไปที่การโอนนะครับ การถอนข้อมูลไม่ถูกต้องจะส่งผลให้ ทำข้อมูลปฏิเสธและคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายใดๆที่เกี่ยวข้องกับประมวลผลการคำนวณ ถ้าเรา กรอกข้อมูลผิดนะครับเราต้องรับผิดชอบ ความเสียหายของเรานะครับ3 บาท เราต้อง ยอม เสียเงิน3 บาทไปให้คนอื่นนะครับถ้าเราโอนผิด ดำเนินการถอนเงิน คุณควรได้รับเงินภายใน1 วันทำการนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเงินเรามันเข้าหรือยังนะครับ สำหรับการถอนเงิน TikTok ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เล่นอยู่ก็อย่าพลาดนะครับดีกว่าไม่ได้เลย เราเล่นวันละ30 นาทีขึ้นอยู่แล้วแล้วก็เข้าไป สร้างรายได้เลยนะครับตอนนี้เหลืออยู่ 1.8 บาทนะครับ ขั้นต่ำต่อไปก็15 บาทนะครับ ขั้นต่ำต่อไปมันจะมีสเต็ปของมันอยู่นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไปซื้อจิ้มจุ่มมากินกันเลยนะครับ3 บาท เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ